รีวิวครับ เทอร์โบนะครับผมรถเกี่ยว นะครับคันนี้เป็นเครื่อง Jo นะครับลูกค้าอยากวาง Tf ศูนย์แปด นะครับผม เดิมๆนี่ฮะเดิมๆจะเป็นกาเลตนะครับผมเดิมๆกาเลตนะครับลูกค้าอยากวาง Tf ศูนย์แปด ตัวนี้เป็น Tf ศูนย์แปด แท้นะครับผมเราก็จัดให้เลยครับผมเช็คพร้อมใช้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาครับผมอุปกรณ์เรามีให้ครบนะครับผมมีสายน้ำมันนะครับ น้ำมันขึ้นนะครับผมเป็นห่วงใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม มีประเก็นร้อนนะครับผมมีหน้าแปลนให้ลูกค้าไปเดินเอาเองได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อน้ำมันที่ติดเครื่องนะครับตระกูล Jo นะครับจะเอียงๆอยู่อย่างนี้ ลูกค้าไม่ต้องใช้ของเดิมตัดเลยนะครับก็คือถอดของเดิมแล้วเอาตัวนี้สำเร็จไปใส่ได้เลยช่างดัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นงานดัดนะครับผมแล้วก็มีท่อน้ำมันไหลกลับให้นะครับผมแล้วก็จะมีสายน้ำมันไหลกลับให้อีกเส้นหนึ่งนะอ่าในคลิปลืมเอามาให้ดูนะครับผม มาดูกันถึง Tf ศูนย์แปด นะครับผมอันนี้คือสภาพเก่าญี่ปุ่นนะครับเก่าญี่ปุ่นยังไม่ล้างยังไม่เช็คราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แรงด้วยนะครับผม สำหรับสายช่างหรือว่าคนที่มีประสบการณ์คนที่เคยเล่นนะครับผม ติดต่อช่างบิ๊กมาได้ถ้าสนใจนะครับตระกูล Tf ศูนย์แปด นะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับผมสวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ขี้เกียจซื้อไปถอดล้างถอดเช็คนะครับผมเสียค่าล้างเช็คให้ช่างบิ๊กนิดหนึ่งนะครับเพื่อการรับประกันนะครับผมเพราะว่าเราล้างเช็คขัดให้ก็ สวยเลยนะครับผมเอี่ยมๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นสีอ่าเป็น Tf ศูนย์แปด แท้นะครับผมศูนย์แปดแท้เลยนะครับต้องย้ำว่าแท้นะครับผมผมก็เรื่อง เก่าแท้แบบนี้นะครับเวลาลูกค้าซื้อไปลูกค้าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าไปถอดล้างถอดเช็คนะครับผมสำหรับใครที่มีประสบการณ์นะครับซื้อแบบเก่าแบบนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครที่เกียจถอดล้างถอดเช็คนะครับผมซื้อแบบงานรับประกันแบบนี้ไปเลยนะครับผมล้างให้เรียบร้อยใบลื่นๆนะครับผมอ่าตัวนี้ติดบูทไวแน่นอนนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับผมเก่าวันนาทิบๆหน่อยนะฮะแรงแน่นอนนะครับบูทไวบูทไวครับเสียงวิดหวานนะครับวันนี้ก็จัดพร้อมโขงซิ่งให้เลยเรียบร้อยนะครับนั่งเขาเดิมได้เลยนะครับผมอุปกรณ์จัดให้ครบนะครับผมท่อยงท่อยางใช้ของเดิมได้เลยนะครับสวยดั่งนางฟ้านะครับเมื่อล้างออกมาแล้วนะครับผม ร้านช่างบิ๊กอยู่อำเภอขุนหาญศรีสะเกษนะครับผม มีทั้ง ที เอฟ นะครับผมแล้วก็ตระกูล เอช เอ็กซ์ นะครับใส่รถเกี่ยวนะครับลูกค้าเลือกสรรได้นะครับว่าอยากใส่ตัวไหนนะครับอยากเปลี่ยนอะไรนะครับของเดิมมันจะเป็น รอบรอบเขาเรียกว่ารอบรถบรรทุกนะครับลูกค้าถ้าเราติดเครื่องมาแบบนี้นะครับเราไม่แปลงโขงซิ่งนะครับผมอ่ามันจะไม่แรงนะครับผมบางคนแปลงโขงซิ่งแล้วโบมันรั่วโบมันขาดไม่แปลกนะครับเพราะว่า รอบเทอร์โบมันเกินนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ สำหรับคนที่งบถึงๆหน่อยนะผมแนะนำเปลี่ยนโบไปเลยดีกว่านะครับผมของเดิมไม่ต้องไปยุ่งนะครับผมเพราะว่าบางทีทำไปแล้วอาจจะใช้งานได้ไม่นานอ่าหรือใครที่โบพังต้องการหามือสองเป็นของเดิมนะครับตระกูล Jo นะครับที่ร้านช่างบิ๊กมีนะครับผมมีทั้งเก่ามีทั้งใหม่นะครับผมสภาพสวยเลยนะครับผมอ่าร้านอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมใครอยู่โซนใกล้ๆก็แวะมาจัดได้นะครับผม ตระกูล ที เอฟ นี้ก็รอบนี้มาประมาณ สิบ ลูกนะครับ ตอนนี้ไปแล้ว หก ลูกนะครับ เหลือประมาณ สี่ ลูกนะครับ สวยๆนะครับ ช่างมีมาเรื่อยๆนะครับผมตระกูล ที เอฟ เนี่ยมีมาเรื่อยๆสำหรับรถเกี่ยวโดยเฉพาะนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ขอบคุณครับ